สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ พิธาประกาศชัดกลางสายฝนถึงกระแสถีบออกจากเรือ เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 22 กรกฎาคม ที่ชายหาดจอมเทียน หน้าโรงแรมเดอะนาว ถนนเลียบชายหาดจอมเทียน ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยสสจากก้าวไกล ในจังหวัดชลบุรีและสมาชิกพรรคก้าวไกล ได้เดินทางมาพบปะพี่น้องประชาชนเมืองพัทยา หนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยมีกลุ่มด้อมส้ม ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเกือบ 2,000 คน ออกมาคอยต้อนรับท่ามกลางสายฝนที่ตกโปรยปรายลงมาอย่างหนัก โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก มีมวลชนผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกล ใส่เสื้อสีส้ม หมวกสีส้ม และอุปกรณ์เชียร์ต่างๆ ซึ่งมีสัญลักษณ์พรรคก้าวไกลและสีส้มเข้าร่วมรอต้อนรับนายพิธา เพื่อให้กำลังใจพร้อมฟังการปราศรัย ขณะเดียวกันระหว่างที่นายพิธามาถึงได้เกิดพายุฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างหนัก ทำให้มวลชนต้องกางร่มและใช้อุปกรณ์กันฝน โดยไม่ได้หลบเข้าไปที่กำบังแต่อย่างใด แต่กลับยืนตากฝนรอนายพิธาอย่างไม่ท้ออย่างไม่ถอยหนี จากนั้นนายพิธาได้เดินทางมาถึง และได้ขึ้นกล่าวปราศรัยบนรถเครื่องเสียงทันที ซึ่งนายพิธาได้กล่าวปราศรัยตอนหนึ่งว่า ถ้าแม้ว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้ตนเป็นนายกรัฐมนตรี ตนก็จะลงมาอยู่กับประชาชน พอเลือกมาเป็นพิธา ก็เลือกกันเป็นพิธีใช่หรือไม่ พวกเรายังหมดหวังไม่ได้ อย่ายอมแพ้ ในเมื่อเราลงเรือลำเดียวกันแล้วทั้ง 8 พรรค เราต้องตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้ รัฐบาลของประชาชนที่รักษาสัจจะที่เคยให้ไว้กับประชาชน เพราะฉะนั้นผมจะไม่มีวันยอมแพ้ จะยุติสืบทอดอำนาจของเผด็จการที่อยู่กับพวกเราเป็นเวลายาวนาน แล้วถ้ามีพี่น้องถามว่าถ้ามีการสกัดกั้นขนาดนี้เราจะไปยังไงต่อ จะให้ผมทำยังไงต่อ มันก็ต้องสู้ ในเมื่อไม่ได้อยู่ในสภา ผมก็จะอยู่กับประชาชน ขอยืนหยัดเพื่อประเทศไทย ขอยืนหยัดที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไป ให้สมกับความตั้งใจที่พี่น้องประชาชนให้เรามา นายพิธากล่าว นายพิธากล่าวว่า ตอนนี้ถ้าเรือมันรั่วอยู่ คุณจะให้คนเสียสละออกจากเรือ หรือจะให้อยู่ซ่อมเรือด้วยกัน ถ้าเรือมันรั่วเราจะถีบเพื่อนลงไปไหม เราต้องอยู่ช่วยกันซ่อมเรือ พวกเราทั้ง 8 พรรคที่ประชาชนเลือกมาช่วยกันซ่อมเรือ อุดรอยรั่ว ทำเรือให้เข้มแข็ง และให้คนอื่นๆขึ้นเรือมา มันก็จะถึงฝั่ง ขอแค่เรารักษาสัจจะ หาเสียงมาตั้งนาน ขึ้นเวทีดีเบตมาไม่รู้กี่ครั้ง แล้วที่มาขอคะแนน มาขอความไว้วางใจจากประชาชน มันไม่มีความหมายเลยหรือ ประชาชนไม่มีความหมายเลยหรือ แล้วจะเลือกตั้งกันไปทำไม ถ้าอย่างนั้นคุณชี้มาเลย คุณจะเอาใคร ใครจะถีบผมออกจากเรือผมไม่รู้ ผมบอกอย่างเดียวว่าผมไม่ยอม ถ้าเรือมันรั่วต้องช่วยกันซ่อม ไม่ใช่มาถีบเพื่อนออกจากเรือ และไปถีบประชาชนออกจากเรือด้วย 25 ล้านเสียงสู้ 250 เสียงไม่ได้ ให้มันรู้ไป ใครจะปล่อยมือก้าวไกลปล่อยไป ขอพี่น้องประชาชนอย่าปล่อยมือก้าวไกล พิธากล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการปราศรัยช่วงหนึ่ง นายพิธาหันไปหาประชาชนพร้อมบอกว่าน้ำตาไม่ไหล มีแต่กำลังใจ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างที่นายพิธาปราศรัย มีเสียงประชาชนตะโกนว่านายกพิธาขึ้นมาตลอด จากนั้นมีประชาชนนำดอกไม้มามอบให้กับนายพิธา ขณะกล่าวปราศรัย นายพิธาหยิบดอกไม้ขึ้นชูพร้อมกล่าวว่าสุดยอดไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย พี่น้องชาวพัทยาไม่ต้องกังวลใจพลังงานมาเต็มแบบนี้แล้ว มีแต่ทำงานทำงานแล้วก็ทำงาน เพื่อพี่น้องชาวพัทยา ใครจะปล่อยมือก้าวไกลปล่อยเขาไป ขอประชาชนอย่าปล่อยมือก้าวไกลเท่านั้นเป็นพอ พร้อมขอกำลังใจจากประชาชน โดยการกล่าวคำว่าพิธาสู้สู้และยืนยันจะสู้ไม่ถอยแน่นอน ก่อนที่มวลชนจะพร้อมใจกันตะโกนคำว่านายกหลายๆครั้ง ต่อมานายพิธาได้เดินทางไปขอบคุณประชาชนในจุดที่ 2 ใต้สะพานข้ามแยกปากร่วม หน้าโรบินสัน บ่อวิน เวลา 17 นาฬิกา ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ